มาถึงผมแล้วนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกนะครับ เป็นรายการแจกทหารชายแดนนะครับ เดินทางมาถึงผมแล้ว ก็พร้อมส่งให้วันนี้เลยนะ จำนวน 2 ลัง 200 องค์ ตอนนี้คิดว่ายอดจองน่าจะเหลือสัก 1 เหรียญไหม เดี๋ยวไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมเช็คอีกทีนะครับ เดี๋ยวแพ็คส่งซะก่อนถึงจะรู้ว่าเหลือหรือไม่เหลือ คร่าวๆน่าจะเหลือประมาณ 1 เหรียญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ สำหรับเนื้อทองแดงแจกทหารนะครับ พระที่ต้องบอกว่าอนาคตอาจจะแพงกว่าทองคำก็ได้นะครับ ยอดจองเต็มเร็วมากนะ สำหรับเหรียญเปิดโลกรุ่นนี้ อันนี้ให้ดูหน้าหลังหน้ากล่องเห็นไหมฮะ นี่นะฮะ เหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดรุ่นเปิดโลกหลวงปู่ศิลา สิริจันโทเมตตา เขียนอักขระยันต์นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะครับ นี่เป็นรายการแจกทหารชายแดนนะ แน่นอนว่าเมื่อพระไปอยู่กับทหารชายแดนนะ ถ้ามีประสบการณ์ขึ้นมาเมื่อไหร่ คือโอกาสที่มันจะมีประสบการณ์นะมันสูงกว่าพระที่อยู่กับเรา เราซึ่งเป็นประชาชนถูกไหมฮะ นะครับ แต่ทหารเนี่ยเขาอยู่แนวหน้าตลอดนะฮะ โอกาสจะมีประสบการณ์นะมันสูงนะ โอกาสที่จะมีประสบการณ์นะค่อนข้างจะสูง เพราะนั้นแล้วรายการนี้จึงเป็นที่ยอดนิยมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ พร้อมส่งให้วันนี้ วันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายนนะ 20 พฤศจิกายนนะครับ ส่งวันนี้ก็ขอเวลาไปรษณีย์ไทยทำงาน 3 วันนะครับ ไม่เกินวันที่ 23 พฤศจิกายนนะครับ คิดว่าทุกท่านต้องได้รับพระนะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ กราบสวัสดีครับ